คอลัมน์วิสามัญบันเทิงโดยสันต์สะตอแมน รุ่งอรุณแห่งการปฏิวัติพ่อลูกหกเดือน นายทักษิณชินวัตรก่อนได้เป็นนายกรัฐมนตรีโวลั่นจะแก้ปัญหาจราจรในกรุงเทพภายในหกเดือนหากได้เป็นรัฐบาลแต่ได้เป็นรัฐบาลมาไม่รู้กี่ยุคกี่สมัยการจราจรในกรุงเทพก็ยังเป็นปัญหาให้ผู้ใช้รถใช้ถนนยังต้องบ่นต้องด่าตลอดมาส่วนอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรก็ไม่น้อยหน้าตอนหาเสียงจีบปากจีบคอลั่นถ้าได้เป็นรัฐบาลจะแก้เศรษฐกิจในหกเดือนแล้วนี่ก็หกเดือนผ่านเศรษฐกิจก็ยังย่ำอยู่กับที่ที่รัฐบาลเพื่อไทยจะมีผลงานเด่นชัดก็แค่แก้ปัญหานักโทษทักษิณไม่ให้ต้องติดคุกสักวันเดียวเรื่องเดียวเท่านั้น ด้านนายกเศรษฐาทวีสินก็กลัวจะน้อยหน้าลงไปสามจังหวัดปัตตานียะลานราธิวาสปุ๊บประกาศอหังการเดิมพันสามปีแดนใต้สันติสุขโอ้แม่เจ้าไปฟังเสียงใครมาละนั่นถึงได้มั่นใจเพียงนั้นว่าแต่คุณเศรษฐาจะนั่งอยู่บนเก้าอี้ได้ถึงสามปีแน่หรือแต่เอาเถอะอย่างน้อยก็ทำให้มีความหวังแม้จะลมๆแล้งๆก็ดีกว่าไม่ได้มีความหวังอะไรจากนายกเศรษฐาเสียเลยอ้าวแล้วนั่นก็หวังเช่นกันคือหวังว่าแอนิเมชันประวัติศาสตร์ชาติไทย สองสี่เจ็ดห้า Dawn of Revolution รุ่งอรุณแห่งการปฏิวัติที่จัดฉายรอบปฐมทัศน์ณโรงภาพยนตร์เซนจูรี่สุขุมวิทในวันเสาร์ที่ เก้า มีนาคมนี้ได้มีการเผยแพร่ผ่านทางออนไลน์ให้รับชมฟรีตั้งแต่วันพุธที่ สิบสาม มีนาคมเป็นต้นไปจะได้เข้าถึงตาถึงหูคนไทยไปทั่วทุกหย่อมย่าแต่ก่อนจะดูมารู้ที่มาที่ไปของแอนิเมชันเรื่องนี้กันก่อนดีไหมพอดีเพจ สองสี่เจ็ดห้า Dawn of Revolution ได้โพสต์เนื่องจากมีคอมเมนต์หลายที่ถึงแอนิเมชันเรื่องนี้ว่าเป็นทีมไหนใครทำจ้างสตูดิโอที่ไหนทำเราก็ขอเปิดเผยเบื้องต้นก่อนนะครับพี่หมูปันธาสิริกุลเรียบเรียงข้อมูลทางประวัติศาสตร์และเขียนบทคุณปราชญ์สามศรีเป็นที่ปรึกษาด้านข้อมูลเกร็ดประวัติศาสตร์อีกทั้งช่วยเหลือเรื่องเส้นเรื่องและการจัดสรรหนังสือมาให้เราใช้เป็นข้อมูลอ้างอิงเยอะมากทีมงาน street art คิงภูมิพลมาช่วยงานภาพในหลายส่วนส่วนทีมพากย์เราได้อาวอมาช่วยควบคุมงานพากย์โดยมีศิลปินและนักพากย์มืออาชีพมาร่วมให้เสียงพากย์อย่างเช่นพี่นกสินใจพี่นกฉัตรชัยพี่สุเมธและพี่เกลือเป็นต้นและงานดนตรีประกอบเราได้พันเอกประทีปสุพรรณโรจน์มาช่วยประพันธ์เพลงประกอบในหลายๆส่วนด้วยครับและแอนิเมชันเรื่องนี้เนื่องจากเราไม่มีงบมากพอที่จะไปจ้างสตูดิโอญี่ปุ่นหรือจีนได้หรือแม้แต่สตูดิโอในไทยเราจึงตั้งทีมแอนิเมชันขึ้นมาใหม่หมดสำหรับงานนี้ครับโดยที่เราได้รับความอนุเคราะห์อะไรต่อมิอะไรหลายอย่างจากกัลยาณมิตรทั้งความช่วยเหลือคำแนะนำให้คำปรึกษาเกี่ยวกับการผลิตภาพยนตร์และการทำแอนิเมชัน มีหลายอย่างที่เราได้มาโดยไม่คิดมูลค่า จนทำให้เราที่มีงบประมาณจำกัดมากๆ สามารถผลักดันแอนิเมชันเรื่องนี้มาจนสุดทาง ยังมีอีกหลายท่านที่ยังไม่ได้กล่าวถึง รวมทั้งทุกท่านที่ช่วยสนับสนุนช่วยแชร์ ช่วยโปรโมท ช่วยสมทบทุน เพื่อให้เรามีแรงที่จะเดินต่อ และสามารถส่งมอบแอนิเมชันนี้ให้ทุกท่านได้ ครับ รู้ที่มาที่ไปแล้ว ก็ขอให้ผู้อ่านทุกเพศทุกวัย ได้ติดตามดูแอนิเมชันประวัติศาสตร์เรื่องนี้กันด้วยความสนุกเพลิดเพลิน พร้อมๆไปกับการได้รู้ข้อเท็จจริงในเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงการปกครอง พศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า พิธาและคณะก้าวหน้าก้าวไกลดูด้วยนะ คอลัมน์ วิสามัญบันเทิงโดยสันสตอแมน